ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการทำเกลียวนะครับ การทำเกลียวนะครับ ลักษณะของเกลียวนะครับนักศึกษาพอจะนึกออกนะครับ ลักษณะของเกลียวก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ระยะจากยอดเกลียวหายอดเกลียวเนี่ยเขาเรียกระยะพิษนะครับ ระยะพิษก็จะมีขนาดตั้งแต่ 1.25 1.5 1.75 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าระยะพิษมันเท่าไหร่นะครับ คือความห่างระหว่างสันเกลียวถึงสันเกลียวนะครับก็เรียกระยะพิษ นะครับ ในเรื่องของการทำเกลียว เกลียวก็จะมีด้วยกันก็คือมีเกลียวนอก แล้วก็มีเกลียวใน อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่จะเป็นเกลียวนอกนะครับ ทีนี้นะครับอุปกรณ์ในการทำเกลียวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ดอกตาบนะครับ ดอกตาบนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ดอกตาบ ดอกตาบก็จะมีทั้งหมด 3 ดอกด้วยกันนะครับ ดอกตาบก็จะมีด้วยกัน 3 ดอก ทีนี้เราจะดูยังไงว่าเป็นดอกตาบดอกที่ 1 2 3 นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกนะครับ ดอกตาบที่1นะครับ ดูระยะ เล้งของ <coughs> ตรงจุดนี้นะครับ สันเกลียวจะหายไปนะครับ มันจะทำให้ ยื่นลงไปในรูที่เราเจาะเตรียมไว้นะครับ ยื่นลงไปในรูที่เราเจาะเตรียมไว้ แล้วก็เริ่มทำการเกลียวนะครับ ดอกที่1นะครับ ดอกที่1 คือจะมีสันเกลียวที่ ลบ chamfer ตรงนี้นะครับ chamfer คือลบเหลี่ยมตรงนี้ลงไปเกือบถึงครึ่งดอกนะครับ ถัดมานะครับตัว chamfer เนี่ยก็จะลดลงไปอีกประมาณเนี้ยประมาณ 3-4 เกลียวโดยประมาณนะครับ ตัว ดอกที่3นะครับก็จะเป็นดอกมาตรฐานนะครับ ดอกมาตรฐานนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกดอกนำนะครับ แล้วก็ดอกตาม แล้วก็ตามด้วยดอกมาตรฐานนะครับ มีทั้งหมด3ดอกด้วยกันนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ก็จะเรียงไว้เป็นมาตรฐาน ทีนี้ให้เราสังเกตนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะระบุไว้อยู่ว่าขนาดเกลียวนะครับ เป็นขนาดเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น M12 นะครับ M12 คูณ 1.5 นั่นหมายถึงว่าความโตของเกลียวนะครับ ความโตของเกลียวเนี่ยนะครับ ความโตของเกลียวเนี่ยจากเนี้ยถึงเนี้ย12 มิลนะครับ จากเนี้ยถึงเนี้ย12 มิล แล้วจากสันเกลียวถึงสันเกลียวเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ ทีนี้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำเกลียวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ดอกตาบนะครับ แล้วก็ด้ามจับตาบนะครับ ด้ามจับตาบก็จะหมุนนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับสำหรับใส่ดอกตาบพอดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างดอกตาบขึ้นมานะครับ ดอกตาบนะครับเราจะเห็นร่องไหมครับร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะสวมลงไปในลักษณะนี้พอดีนะครับ พอดีสวมลงไปพอดี พอเราสวมลงไปเนี่ยมันจะไปชนกับบ่าตรงนี้นะครับ มันก็จะไปชนพอดีนะครับ แล้วเราก็ล็อกนะครับล็อกนะครับ วิธีจับด้ามตาบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ลักษณะการใส่เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือนะครับ มีดอกตาบนะครับ มีด้ามตาบนะครับ มีแปรงนะครับ แปรงขนอ่อนเอาไว้สำหรับปัดเอาเศษโลหะนะครับ ปัดเอาเศษโลหะออกจากร่อง เกลียวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ถัดมานะครับ ก็จะเป็น น้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อลื่นหรือเป็นกาน้ำมันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เลือกที่จะเลือกใช้ อาจจะเป็นกาแบบนี้ หรืออาจจะเป็นกระปุกกาเป็นพลาสติกก็ได้ แล้วก็จะมีผ้านะครับ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดนะครับ มาดูวิธีการและขั้นตอนนะครับ เราจะเลือกใช้ดอกตาบดอกที่1ก่อนนะครับ ดอกที่1คือดอกนำครับ จะมีเกลียวลักษณะนี้นะครับ ดอกนำนะครับ ดอกนำนะครับ แล้วครูก็จะจับนะครับครูก็จะจับ นะครับ เข้าร่องพอดีเห็นไหมครับ เข้าร่องพอดี แล้วก็ทำการล็อกนะครับ ล็อกมันก็จะอยู่ตรงร่องพอดีนะครับ ห้ามจับเลยนะครับ ห้ามจับเลยเข้ามาที่ก้านนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้นะครับ มันจับตัวดอกตาบไม่อยู่ ทีนี้นะครับ เราก็จะนะครับครูเตรียมชิ้นงานเอาไว้นะครับ สังเกตชิ้นงานนะครับที่ทำการเจาะ ถ้าเราทำการเจาะรูได้กึ่งกลางพอดีนะครับ เส้นที่เราร่างแบบไว้เนี่ย มันจะสมมาตรกันทุกด้านนะครับ มันจะเป็น4 quadrant เนี่ยจะเท่ากันพอดีนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ ถ้ากรณีใครที่เจาะรูไม่ตรงนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจุดที่เรา mark ไว้เนี่ยมันจะเยื้องนะครับ quadrant แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็สวมดอกตาบดอกนำลงไปก่อนนะครับ สวมดอกตาบดอกนำลงไปนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ หมุนนะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับ ให้เราสังเกตนะครับ สำหรับครูเนี่ยนะครับจะยึด ชั่วโมงนะครับ ไปทีละ2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงนะครับ ยึดไปทีละ2ชั่วโมงนะครับ ไปทีละ2ชั่วโมงนะครับ ไปทีละ2ชั่วโมงครับ ถ้ารู้สึกตึงมือเนี่ยนะครับ ให้เราทำการคืนนะครับ คืนมา ถ้ารู้สึกตึงมือนะครับ ให้เราคืนออกมานะครับ ถ้าเราสามารถกินไปได้ นะครับ กินเดินหน้าไปได้ เราก็เดินหน้าไปทีละ2ชั่วโมง2ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ให้เราสังเกตนาฬิกาครับ ไปทีละ2ชั่วโมง ทีละ2ชั่วโมง ห้ามไป เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าไปเยอะกว่านี้มันจะทำให้ดอกตาบนี่หักนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการทำงานด้วยนะครับ พอดอกที่1นะครับ ดอกที่1นะครับ หมุนจนทะลุไปแล้วนะครับ หมุนจนทะลุไปแล้วนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนดอกนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนดอกนะครับ เป็นดอกที่2นะครับ เป็นดอกที่2นะครับดอกตามนะครับเป็นดอกตามนะครับเราก็จับชิ้นงานนะครับจับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำกระบวนการตามเดิมนะครับค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับค่อยๆกินไปถ้ามีความรู้สึกตึงมือให้เราทำการย้อนกลับนะครับให้เราทำการย้อนกลับนะครับคลายออกมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับใช้น้ำมันในการหล่อลื่นด้วยนะครับใช้น้ำมันในการหล่อลื่นนะครับเพราะ ชิ้นงานนะครับมันจะเกิดความร้อนนะครับเรามีความหนืดนะครับให้เราใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับเมื่อมีเศษโลหะนะครับเมื่อมีเศษโลหะอยู่ที่เกลียวนะครับให้เรา คลายเกลียวออกมานะครับคลายเกลียวออกมาเสร็จแล้วให้เราทำการ ใช้แปรงขนอ่อนปัดทำความสะอาดนะครับปัดทำความสะอาดชิ้นโลหะออกจากชิ้นงานนะครับเพื่อไม่ให้มีเศษโลหะเข้าไปติดขัดอยู่ในร่องเกลียวนะครับมันจะทำให้เกลียวเสียนะครับ ลักษณะการทำเกลียวนอกนะครับก็จะ มีตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการนะครับทำเกลียวใน ตัวนี้โทษทีครับตัวนี้เป็นการทำเกลียวในนะครับต่อไปนะครับครูก็จะแนะนำวิธีการทำเกลียวนอกนะครับซึ่งอุปกรณ์ก็จะอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับ อุปกรณ์ในการทำเกลียวนอกนะครับลักษณะนี้เขาเรียกไดครับเขาเรียกไดนะครับสำหรับทำเกลียวนอกนะครับไดก็จะมีขนาดแล้วก็มีเกลียวลักษณะที่คล้ายๆกันกับตัวทำเกลียวในนะครับแต่อุปกรณ์จะต่างกันตรงที่อุปกรณ์ตัวนี้คือไดแล้วด้ามตัวนี้เขาเรียกด้ามจับไดนะครับด้ามจับไดนะครับเราจะสังเกตนะครับมันตัวไดเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับมันจะมีร่องนี้นะครับมีไว้สำหรับให้ตัวจับ ตัวไดเนี่ยเข้าร่องพอดีนะครับเราวางนะครับให้วางการวางนะครับให้พยายามสังเกตให้ตัวอักษรขึ้นมาทางด้านบนนะครับให้ตัวอักษรขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็กดตัวไดลงไปในร่องนะครับลงไปในร่อง เมื่อลงไปในร่องเสร็จแล้วนะครับให้เราใช้นะครับอุปกรณ์ในการขันนะครับไขควงแบนนะครับขันยึดตัวไดให้เรียบร้อยนะครับขันยึดตัวไดให้เรียบร้อยนะครับมันจะลงร่องพอดีของมันนะครับขันยึดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับครูมีชิ้นงานตัวอย่างนะครับครูมีชิ้นงานตัวอย่างนะครับก็จะเป็นเพลานะครับที่ใช้สำหรับตัวทำ C-clamp นะครับ C-clamp นะครับถ้าเราทำ C-clamp เราก็จะใช้ในการตาบเกลียวนะครับพอตาบเกลียวเสร็จแล้วก็มาไดเกลียวนะครับตัวตาบกับตัวไดเนี่ยจะต้องมีขนาดที่เท่ากันนะครับถ้าเราใช้ M 12 คูณ 1.5 เราก็ต้องใช้ดอกได M 12 คูณ 1.5 ให้เท่ากันนะครับวิธีการนะครับคือจับชิ้นงานนะครับให้ตั้งฉากนะครับจับชิ้นงานให้ตั้งฉากนะครับ จับชิ้นงานให้ตั้งฉากเราจะใช้เครื่องมือช่วยในการจับฉากก็ได้นะครับเราจับฉากมาหรือเราจะใช้ทักษะในการเล็งนะครับในแกน x นะครับและแกน y นะครับให้อยู่ในแนวตั้งฉากอยู่เสมอนะครับขณะที่ทำนะครับทำไปเนี่ยทำไปสักระยะ2เกลียวหรือ3เกลียวนะครับก็ให้เราสังเกตด้วยบางครั้งเนี่ยเวลาทำไปครับเราอาจจะเผลอเลอลืมนะครับมันอาจจะเกิดการเอียงนะครับมันจะทำให้เกลียวเสียนะครับวิธีการหลักการเดียวกันในการขัดตาบก็คือนะครับนำชิ้นงานนะครับมาแล้วก็เราก็จับดอกตาบลักษณะนี้ครับการหมุนเหมือนกันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับกินชิ้นงานไปเรื่อยๆนะครับไปทีละ2ชั่วโมงเหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยโดยการที่1ตะเกียว2หยอดน้ำมันนะครับ3นะครับทำความสะอาดนะครับบริเวณเกลียวบริเวณเศษผงโลหะอย่าให้มีผงโลหะเข้าไปนะครับถ้าเกิดมีผงโลหะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างถ้าเกิดมีผงโลหะเข้าไปบริเวณนี้นะครับมันจะทำให้เกลียวนี่ล้ม ปลายเกลียวเนี่ยหักเกิดความเสียหายนะครับ ลักษณะนี้นะครับมันจะทำให้เกลียวเสียนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของการทำเกลียวนะครับก็จะมี2ลักษณะการทำเกลียวในและการทำเกลียวนอกนะครับเราก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์อย่างเช่นอาจจะทำรูสวมน็อตขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่หรือจะทำ อุปกรณ์ จับเจาะซึ่งงานของเราก็จะมีการทำเกลียวนอกและเกลียวในอยู่ในนี้นะครับก็ให้นักศึกษาเราไปปรับใช้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของการทำเกลียวก็ ขอแต่พอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเอาไว้เจอกันในคาบถัดไปนะครับเรื่องของ งานอื่นๆอีกต่อไปครับผมสวัสดีครับ